8 เดือนมาแล้วที่ นายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินที่บอกว่าไปหามิตรประเทศหลายๆประเทศ ดูแล้วเศรษฐกิจดีขึ้นหรือยังครับพี่น้อง เศรษฐกิจ ดีไม่ดีอันนี้ไม่สามารถพิสูจน์ได้ แต่สิ่งที่แน่ๆงบประมาณแผ่นดินที่ใช้จ่ายกับการที่นายกรัฐมนตรีและคณะไปยังต่างประเทศ มหาศาลแล้วครับพี่น้องครับ เพราะค่าเครื่องบินค่าเช่าเหมาลำแม้บางเที่ยวบางทริป บางประเทศอาจจะไม่เช่าเหมาลำแต่ก็ต้องมีค่าใช้จ่าย ทั้งค่าเครื่องบินค่ากินค่าที่พัก ค่าเบี้ยเลี้ยงเจ้าหน้าที่อะไรเหล่านี้คือสิ่งที่รัฐบาล ลงทุนคือสิ่งที่รัฐบาลใช้งบ ในการบริหารราชการแผ่นดิน ภายใต้งบประมาณที่มาจากภาษีของพี่น้องประชาชนทั้งนั้น ปัญหาของนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินที่ไม่ยอมทำภารกิจที่ตัวเองมีหน้าที่ในประเทศไทย ก็เลยต้องมีนักโทษเด็ดขาดที่ไม่ติดคุกแม้แต่เพียงวันเดียว ต้องมาทำหน้าที่แทน หรือเปล่า เพราะ 3-4 ที่ที่ไปภารกิจเบื้องหน้าในสิ่งที่เราเห็นนั้น มีภารกิจเบื้องหลังที่ปิดบัง ที่ซ่อนเร้น ที่อำพรางข้อเท็จจริงในสิ่งที่พี่น้องประชาชนจะต้องได้รับรู้ เช่นกรณีที่ไปยังจังหวัดเชียงใหม่ตอนแรกก็บอกว่าไปเยี่ยมญาติเยี่ยมบ้าน ไป เคารพ บรรพบุรุษ แต่มีข่าว มีสิ่งที่ส่งเสียงมาอย่างหนาหูว่าภารกิจในครั้งนั้นไปทำหน้าที่เจรจากับพี่น้องชาติพันธุ์ที่จับอาวุธขึ้นสู้กับรัฐบาลทหารพม่าเมื่อวาน สื่อมวลชนลง คำพูดของ ลูกสาวนักโทษชายทักษิณชินวัตรคือคุณแพทองธารบอกว่า กรณีที่ นักโทษชายทักษิณไปเจรจาในประเด็นพม่า กลับกับกลุ่มชาติพันธุ์ที่จับอาวุธ เป็นการห่วงใยสถานการณ์ เป็นการแสดงท่าทีที่อยากให้ประเทศที่อยู่ติดกับประเทศไทยนั้นไม่เกิดปัญหาการเมืองภายในและจะไม่ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยนี่คือสิ่งที่ยืนยันว่านักโทษชายทักษิณกำลังทำเกินหน้าที่ถูกต้องไหมครับพี่น้อง หน้าที่อะไรของนักโทษชายทักษิณชินวัตรต่อกรณีนี้ หน้าที่อะไรของคนที่บอกว่าเป็นนักโทษที่อยู่ในระหว่างการพักโทษ ถ้าหน้าที่นี้ได้รับมอบหมายจากกระทรวงต่างประเทศ ถ้าหน้าที่นี้ได้รับมอบหมายจากฝ่ายความมั่นคง ถ้าหน้าที่นี้ได้รับการมอบหมายจากนายกเศรษฐาทวีสินโดยตรง นักโทษชายทักษิณต้องบอกกับพี่น้องประชาชนว่า เขากำลังทำหน้าที่ในฐานะตัวแทนรัฐบาลถูกต้องไหมครับพี่น้อง หลังจากนั้น เมื่อปลายอาทิตย์ที่แล้วหรือต้นอาทิตย์2 อาทิตย์ได้แล้วเนาะที่ไปยังจังหวัดภูเก็ต ก็ไปทำหน้าที่ที่ไม่ใช่หน้าที่ของตัวเองอีก ข่าวบอกว่า ไปทำหน้าที่ ส่วนหนึ่งเกี่ยวกับภาคธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการ จะเปิด Entertainment Complex หรือคาสิโนที่เราไปคัดค้าน เข้าใจว่าเขาคงมีการพูดคุยนายทุนส่วนหนึ่งที่จะมาเปิดบ่อนที่จังหวัดภูเก็ต แล้วก็ไปดูพื้นที่ อันนี้ถ้าว่าโดยทางธุรกิจก็เป็นเรื่อง สิทธิของนักโทษชายทักษิณชินวัตรแต่มีอีกเรื่องหนึ่ง ที่เกี่ยวข้องก็คือ นักโทษชายทักษิณชินวัตร ข่าวว่าแอบคุยกับอดีตนายกรัฐมนตรีประเทศมาเลเซียในเรื่องปัญหา3จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับพี่น้องครับ แล้วอันนี้เป็นหน้าที่ของทักษิณชินวัตรหรือไม่ที่ไปทำหน้าที่ตรงนี้ ปัญหา3จังหวัดเป็นปัญหาละเอียดอ่อน เป็นปัญหาที่ อยู่ในระยะเปลี่ยนผ่านในการแก้ไขปัญหา และก็ว่ากันตรงๆว่ากันแบบชี้ชัด ปัญหา3จังหวัดก็เกิดในสมัยนักโทษชายทักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีครับพี่น้องครับ เช้า ตรู่หลังจากที่เกิดเหตุ นักโทษชายทักษิณได้ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนว่าเป็นการปฏิบัติการของโจรกระจอก ถ้าพี่น้องไปย้อนอ่านข่าวไปย้อนได้วันนี้คือชนวนเหตุที่เกิดขึ้นของปัญหา3จังหวัดในยุคที่นักโทษชายทักษิณชินวัตร เป็นนายกรัฐมนตรีการที่นักโทษชายทักษิณไปเจรจากับอดีตนายกรัฐมนตรี มาเลเซีย ด้านหนึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องดี ที่จะได้ล้างบาปที่จะได้ล้างความผิดที่จะได้ให้บ้านเมืองสงบ แต่อีกด้านหนึ่งก็ต้องตั้งคำถามกับหน่วยงานทั้งหน่วยงานความมั่นคงของประเทศไทยเนี่ย ทั้งตัวแทนหรือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศที่เพิ่งตั้งมาใหม่เนี่ย รวมทั้งตั้งคำถามกับนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินว่านักโทษชายทักษิณชินวัตรที่อยู่ในระหว่างการพักโทษใช้ตำแหน่งหน้าที่บทบาทอะไรไปเจรจาถูกต้องไหมครับพี่น้อง วันที่ 21 วันอังคารน่าจะเป็นวันเหมาะที่เราจะไปถาม อธิบดีคุมประพฤติว่า สิ่งที่นักโทษชายทักษิณกำลังทำกำลังปฏิบัติในระยะเวลาของการพักโทษนั้นอยู่ในระเบียบอยู่ในกฎเกณฑ์และอยู่ในสิ่งที่กฎหมายกำหนดหรือไม่ดีไหมครับพี่น้อง ก็ไปถามเพื่อให้ตอบ เราพูดมาหลายสัปดาห์เกือบเดือนแล้วว่า สิ่งที่เราอยากให้ กรมคุมประพฤติได้ปฏิบัติได้ดำเนินการก็คือการตรวจสอบ การ ที่นักโทษชายทักษิณ ไปยังจังหวัดนู้นไปทำหน้าที่นู้นหรือไปปฏิบัติในสิ่งที่เราไม่คิดว่าคนที่เป็นนักโทษได้รับการพักโทษกำลังปฏิบัติท้าทายกฎหมายท้าทายอำนาจและท้าทายพี่น้องประชาชนถูกต้องไหมครับข่าววันสองวันนี้ก็จะเป็นแค่เรื่อง ข้าวเน่าที่เราก็พูดไปแล้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ไปกินข้าวโชว์ แล้วอธิบายว่าข้าวสามารถไปขายยังต่างประเทศได้นั้น เป็นสิ่งที่อันตรายต่อ กระบวนการในการส่งออกข้าวไทยในอนาคตอย่างแน่นอน เพราะความน่าเชื่อถือ เพราะความเชื่อมั่นต่อคุณภาพ หลังจากนี้ไปก็จะเกิดคำถามหลังจากนี้ไปก็จะเกิด สิ่งที่ไม่มั่นใจต่อคุณภาพของข้าวไทยอย่างแน่นอนยอมเอา200กว่าล้านไปแลกกับ 1,000 กว่าล้านที่เราส่งออกหรือ ตัวเลขผมไม่แน่นอนว่ามันจะเท่าไหร่เพียงแต่วันนี้จะตั้งคำถามว่าสิ่งที่คุณเอาไปแลกนั้น มันคุ้มค่ากับผลประโยชน์คุ้มค่ากับสิ่งที่ประเทศกำลังจะสูญเสียในอนาคตหรือไม่อันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ต้องเตรียมตอบคำถามพี่น้องประชาชนวันนี้มีคนมาเขียนใน Facebook ผมว่า8 ปีก่อนหน้านี้ทำไมไม่พูดเรื่องนี้ 8 ปีก่อนหน้านี้ทำไมเก็บข้าวแล้วไม่เอามาขาย ปล่อยให้ข้าวมันเน่า และพอคนกลุ่มหนึ่งรัฐบาลชุดปัจจุบัน โดยพรรคเพื่อไทย จะทำหน้าที่ระบายข้าว จะทำหน้าที่เอาข้าวที่เก็บ ค้างเป็น10 ปีนำมาขายเพื่อเป็นผลประโยชน์ให้กับประเทศชาติทำไมถึงออกมาค้าน ผมก็อธิบายไปแล้ว ในคลิปที่ผมอธิบายผมก็อธิบายอย่างชัดเจนว่าสิ่งที่เราค้านเราไม่ได้ค้านการขาย เราค้านว่า ถ้าเป็นข้าวที่มันไม่มีคุณภาพ มันไม่เหมาะกับการบริโภค มันจะส่งผลเสียต่อผู้บริโภคและตลาดข้าวไทยที่ส่งออกในอนาคตถูกต้องไหมครับพี่น้อง มีตรงไหนที่ เรารู้สึกอิจฉาริษยามีตรงไหนที่เราคัดค้านบนความไม่เป็นเหตุและผล เพราะอย่าลืมว่าข้าวไทย มันไม่ได้ส่งออกแค่ฝั่งแอฟริกาฝั่งเดียวมันมีฝั่งยุโรปฝั่งอเมริกาอีก แล้ว เราเองก็มีปัญหา 4-5 ปีที่ผ่านมาถ้าพี่น้องได้ติดตาม ข่าวทางสื่อมวลชนพี่น้องจะเห็นว่าข้าวไทยจากอันดับต้นๆวันนี้ลูดมาอันดับ3อันดับ4แล้วเพราะโดนประเทศที่ปลูกข้าวและมีคุณภาพกว่าประเทศไทยเนี่ย ตีตลาดหมดแล้วทั้ง ข้าวจากเวียดนามเองข้าวจากอินเดียถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เป็นข้าวโดยตรง ที่เหมือนข้าวหอมมะลิไทยหรือล่าสุดที่อาจารย์ รัตนาพรบอกว่ามีข้าวจากจีนที่ ทำการผลิตอายุสั้นกว่าไทย อันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะว่าข้าวที่ทำการผลิตอายุสั้นกว่าไทยเนี่ยมันก็สามารถที่จะ มีปริมาณในการเก็บเกี่ยวและระยะเวลาส่งออกได้มากขึ้นถูกต้องไหมครับพี่น้อง อะไรเหล่านี้ทำไมคนที่เป็นรัฐมนตรี คนที่มีหน้าที่บริหารประเทศคนที่เกี่ยวข้องกับภาคการผลิตภาคเกษตรกรไม่คิดว่าจะแก้ปัญหาเรื่องเหล่านี้ยังไง จะแก้อยู่เรื่องเดียวคือทำยังไงให้ข้าวเน่า10 ปีที่เคยมีปัญหา จนนำมาสู่คดีความในยุคสมัย นายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรเท่านั้นหรือหน้าที่ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ที่ชื่อนายภูมิธรรมเวชยชัย พูดออกมาให้ประชาชนเขาได้รู้สึกว่าเขามีความมั่นใจว่า สิ่งที่คุณกำลังบริหารประเทศ สิ่งที่พวกคุณกำลังทำ มันทำเพื่อพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ มันทำเพื่อประเทศไทย มันไม่ได้ทำเพื่อตระกูลชินวัตรและพวกพ้องพรรคเพื่อไทยเท่านั้นถูกต้องไหมครับพี่น้อง